เล่าทั้งน้ำตาถูกรุ่นพี่เตือนจนได้เห็นด้วยตาตัวเอง ย้อนอดีต นิโคล เทริโอ เคยหวังจบรักที่หนุ่มศรราม ก่อนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ดันทิกเกอร์ เป็นพระเอกเรื่องแรก ละครเรื่องแรกของทิกเกอร์ คือเรื่องสายรุ้ง ซึ่งใกล้ on air แล้ว และนิโคลยอมให้ล้วงลึกถึงเรื่องราวชีวิตรัก ที่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา ถึงความรักครั้งหนึ่งที่เข้ามาทำให้ตัวเองอกหัก เพราะได้เห็นจะจะคาตาว่าคนที่ตัวเองคบอยู่จูงมืออยู่กับผู้หญิงคนอื่นด้วยตาตัวเอง ขนาดมีคนเตือนถึงความเจ้าชู้มาเพียบ แต่ก็ไม่ฟังจนได้เห็นด้วยตาตัวเอง ยอมรับเป็นรักแท้ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต พร้อมเปิดใจชีวิตแต่งงานคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด หลังจากแต่งงานไปแล้วจนมีทิกเกอร์ การแต่งงานก็เป็นไปอย่างที่คิดเพราะทิกเกอร์กลายมาเป็นส่วนเติมเต็มหัวใจ กับครอบครัวพี่แมว หรือแหนวก็ไม่มีอะไรเลย แหนวเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก และดูแลพี่แมวดีมาก เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เราโชคดีที่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นและรักกัน ย้อนกลับไปถึงความรักสมัยที่ยังเป็นศิลปินโด่งดัง เป็นช่วงที่ชีวิต Lucky in Game Lucky in Love เลยค่ะที่ถูกใจคนนี้ เพราะเขาน่ารัก เขาเป็นคนอารมณ์ดี ไม่มีมุมเศร้าเลย ตอนก่อนเป็นแฟน ไม่ได้มีใครมาเตือนถึงความเจ้าชู้ แต่พอเป็นแฟนกันแล้ว เตือนเพียบเลย แต่เราไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนกัน จนกระทั่งได้เห็นด้วยตาตนเอง เขาจับมือผู้หญิงคนหนึ่ง เดินผ่านหน้ามาเลย แต่ก็มีความรักครั้งหนึ่งที่ทำให้อกหักจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ พร้อมทั้งยืนยัน หนุ่มศรรามจะเป็นรักครั้งสุดท้าย ทุกวันนี้ถ้ามีคนดีๆเข้ามา ก็คงพอแล้ว ความรักครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้าย ทุกวันนี้เอาแรงที่เหลือมาดูลูกทำงานดีกว่า อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้สาวนิโคลด้วยนะคะ